ใครที่กำลังมองหา เอาสปอนเซอร์เติมเพชรของเลสซอนอีกแล้ว บัวใครสนใจ คำเตือนมีผู้ชมต่ำอายุกว่า 18 ปี มีเนื้อหาหรือมีคำหยาบคายอาจจะใช้ไม่เหมาะสมหรือเรียกผู้ปกครองแล้วเข้ามาดูได้เฮ้ยไปใช้จักรยานส่งเซเว่น สวัสดีครับชาวทุกคนด้วยนะครับผมคือผมเราไม่คิดจะไม่ได้บัวกับโรบอกและอีกเช่นเคยนะครับ ทรงผมหายนึกว่ามียาโกะตัวทั้งเกม มาเลยว่าเราเป็น character ดูดีกว่าไหม โอ้ my god ตัวอะไรเนี่ย เกมนี้มีจำกัดความยาวอยู่ที่ 10 นาที ยาวเกิน กูว่านะเวลาแม่งแบบว่า ยาวกว่าเดิม พอดีใช้เวลาประมาณ 5 วันนี้เองครับ ฟูมีอันหนึ่งฟิวนี้21คือผม ฟิวนี้ตัวแบกเกมเลยมิยาโกะทั้งเกม เราใช้ฟิวนี้ร่าง2มา มีป2ปะทะฟิวนี้ เวลาอันนี้อ่ะโอ้โหอะไรวะเนี่ย พวกมึงมันไม่เคยทำปะ ว่าแต่อาร์ชอปบริการเติมเพชร24 ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็น Valorant ROV LOL โอเค และอย่าลืมมาสอบถามที่ซื้อแล้วราคา 60 บาทที่ไหนก็ราคานะครับปี้ใส่ โอ้โหตายอีกแล้วมิยาโกะชีวิตน่ะไม่ออกสักที โอ้โหเวลากิน อะไรก็ไม่รู้อันนี้ที่แบบว่ากระเพาะปลาไม่ใช่ มาดูกันซิว่าเราทำอันนี้กันได้ไหม บทสรุปคือเรายึดจุด อะไรเนี่ยคีย์บอร์ดพอร์ต Battleground ทุยคีย์บอร์ดพอร์ต Battleground แน่นอน แบบเวอร์ชัน Roblox อาจจะเป็นแนว fan-made อะไรที่แบบ ว่าดีหรือไม่ดีอะไรที่เล่นน่ะ มันเป็นแก๊งคีย์บอร์ดฮอตไอฟิลนี้นี่เฮ้ย จับตาดูดีๆอย่ามองอ่ะ ฟิลนี้ตัวเดิมเกม ฉันจะรู้ว่า เส้นทางเราไปนู่น เฮ้อารู้ กูไม่ฟิก โอ้โหโอ้ my god ฟิกตรงเกมมันอะถ้ามันตกน้ำผมรู้ ว่าอารู้มัน เซ็ตย่อไม่ใช่ฮัลโหลมันน่าเกลียดเกิน เขาต้องเซ็ตย่อคุณ ฮันแน่ เมื่อกี้ก็เข้ามาเวลาเจอสัญญาณสีแดงสีเหลืองสีฟ้าที่มุกไหนที่เล่นอันนั้นเลยเหรอวะเนี่ยเฮ้ยอะไรวะ เป็นไปปะ โอ้อันนี้เกิน เวลาสุสายิงอ่ะ สุดยอด โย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 ไม่ได้ ดูกันซิว่าเราทำได้ไหม แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับกดกระดิ่งและแจ้งเตือนจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับมีอีก Use Code PEEMPAO2 galaxy กันอีกเช่นเคยนะครับใช้กันเยอะนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามผู้ใหญ่กันด้วยนะครับผมติดตามกันเยอะนะคะผมแล้วก็ไปกดไลค์นะ แล้วก่อนนะครับไม่เบื่อพีให้จบพีบายบ๊ายบายอย่าลืม follow HoYoLAB กันด้วยนะครับกด sub สิมีอะไรไหม Use Code PEEMPAO2 galaxy จะเป็นเพียงแค่โค้ดเพียงตัวเลขไอ นี่ใช้มาประมาณ94กว่ารอบแล้ว อย่าลืมใช้กันเยอะนะครับ แล้วก็หมายเลขตัวรองจะเป็นโค้ดPEEMPAO2 galaxy ใช้เป็นปีกี่ชาติจะไม่ลืมโอเค Use Code PEEMPAO2 galaxy จะเป็น X เพียงแค่โค้ดเพียงตัวเลขไอ นี่ใช้ประมาณ1กว่ารอบแล้วอย่าลืมใช้กันเยอะนะครับ
Shorty said she coming with a brethren, cause she saw a young nigga pull up in the Rover. Now she said she wanna come over, yeah, but I don't want no love.
You didn't have to cut me off. Make out like it never happened, and that we were nothing.
สตรีมในเวลา 7:19 นทุกวันจันทร์และวันอาทิตย์อย่าลืมถ่ายทอดสดกันด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามHoYoLABกันด้วยนะครับ